ปัตตาเลี่ยนกันขอบไร้สายที่มาพร้อมกับฟันเฟดคมๆปรับความแรงได้ถึง 2 ระดับจ้ากดง่ายๆตรงนี้นะจ๊ะทดสอบให้ดูหน่อย ถูเข้าไปเลยจ้า โอ้ได้ยินเสียงไหมคมเดียตัวนี้ฟันรองมีมาให้ถึง 4 เบอร์นะจ๊ะ ใช้งานก็ง่ายๆแถมราคาน่ารักที่หาป้าด้วยกัน เป็นแบตเตอรี่กันขอบไร้สายที่มาพร้อมกับแบตในตัวสามารถใช้งานได้นานสุดๆ 5 ชั่วโมงไปเลยจ้า แถมแบตหมดชาร์จก็ง่ายๆนะจ๊ะพลิกมาข้างล่างจะเป็นหัวแบบ Type C นะจ๊ะสายชาร์จมีมาให้ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มจ้า มาพร้อมกับฟันเฟด2ชั้นคมๆแถมสามารถปรับความแรงได้ถึง 2 ระดับจ้ากดค้างเพื่อเปิดนะจ๊ะกดอีกครั้งเพื่อปรับความแรงจ้าใช้งานก็ง่ายๆฟันเขาปรับมาให้เรียบร้อยแล้วจ้าถูเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องกลัวบาดนะจ๊ะหรือจะโกนหนวดแบบนี้ก็ทำได้นะลองฟังเสียงดู นี่ คมดีอะตัวเนี้ยหรือถ้าใครไม่ชอบสั้นไปฟันรองเขามีมาให้ถึง 4 เบอร์จ้า ใช้งานง่ายมากนะจ๊ะใส่เข้าไปแล้วกดแบบนี้แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วจ้าใช้งานได้หลากหลายมากนะจ๊ะจะโกนหนวดก็ทำได้ตัดผมก็ทำได้หรือจะกันขอบก็ทำได้จ้าตรงนี้เขาเว้ามาให้เรียบร้อยแล้วจ้าสามารถกันขอบแบบนี้ได้เลยจ้าใช้เสร็จก่อนเก็บแปรงปัดเขามีมาให้จ้าปัดทุกครั้งนะจ้าหรือถ้าใครจะหยอดน้ำมันเพิ่มก็สามารถทำได้จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าแบตเตอรี่ไร้สายที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวสามารถปรับความแรงได้ถึง 2 ระดับจ้าฟันแรงมีมาให้ถึง 4 เบอร์นะจ๊ะใช้งานก็ง่ายๆแถมคมอีกต่างหากราคาน่ารักด้วยใครอยากได้จ้ะกดตะกร้าเลย